กรณีหนึ่งนะครับก็มีทางบ้านหรืออู่อยากจะปรับสปริงขึ้นโดยที่จะไม่ต้องถอดออกมาจากรถนะครับว่าสามารถปรับได้ไหมนะครับก็ผมแนะนำนะฮะถ้าเครื่องมือเราไม่พร้อมนะครับมันจะมีตัวแบบเป็นสำเร็จที่แบบยกเป็นแท่งแล้วเอาไปเสียบที่สปริงแล้วกดลงนะครับถ้าเราไม่มีตัวนั้นเนี่ย ค่อนข้างจะปรับลำบากผมจะไม่แนะนำให้ปรับคารถเลยผมจะแนะนำให้ถอดออกมาจากรถแล้วก็แยกสปริงออกนะครับแล้วก็มาปรับเปลือยๆแบบที่ผมปรับอยู่นี่นะครับเพราะถ้าเกิดปรับโดยการที่สปริงยังคาอยู่นะเราไม่มีตัวหนีบสปริงนะฮะสปริงมันถีบตัวจานนี้อยู่นะครับจานตัวนี้เนี่ยเกลียวมันจะละเอียดหนามากนะฮะถ้าเกิดเราไปปรับเนี่ยยังไงก็หมุนไม่ไปนะครับมันตึงมากแล้วมันจะทำให้ตัวจานกับตัวแหวนเนี่ยมันกดกันแน่นมาก มันจะหมุนไม่ไปแล้วถ้าเกิดเราหมุนได้บางทีหูตัวจะบอกโช้คเนี่ยมันจะเบี้ยวนะครับมันจะเบี้ยวเสร็จแล้วก็ตอนนี้หมุนลำบากแล้วก็เกลียวอาจจะเสียได้นะครับผมไม่แนะนำให้ปรับคารถถ้าเครื่องมือไม่พร้อมนะครับให้ถอดออกมาแล้วก็เอาสปริงออกแล้วก็ปรับอย่างผมเนี่ยจะง่ายกว่าเพราะเผื่อใช้เวลาเร็วกว่าที่เราไป ปรับคารถนะครับจะทำงานได้ละเอียดกว่าแนะนำให้ถอดมาปรับจะดีกว่าครับ